สวัสดีนะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนต่อเนื่องกันจากในคาบที่ผ่านมานะคะ ในคาบที่ผ่านมาที่เราเรียนในการหาขนาดของมุมใน วงกลมของเรานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นทฤษฎีบทที่1ของเราที่เราได้เรียนมาเนาะทฤษฎีบทที่1คืออะไรทฤษฎีบทที่1ที่เราเรียนก็คือ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด90องศาหรือ1มุมฉากนะคะดังรูปภาพตัวนี้เราเรียนทฤษฎีพวกนี้มาหมดแล้วนะคะแล้วก็ลองหัดทำแบบฝึกหัดต่างๆมาพอสมควรแล้วนะคะ ในวันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีบทที่2นะคะทฤษฎีบทที่2ของเราคือ ในวงกลมเดียวกันมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของขนาดมุมในส่วนโค้ง วงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าไงหมายถึงว่า จากรูปภาพที่เราเห็นตัวนี้ จะมีมุม2มุม เนาะจะมีมุมที่ส่วนโค้งคือมุมที่ครูวงกลมเมื่อกี้นี่คือมุมที่ส่วนโค้งนะคะและมุมตัวนี้เรียกว่ามุมที่ จุดศูนย์กลางเนาะนะคะทฤษฎีบทนี้จะบอกเกี่ยวกับว่า มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะคือมุมตัวนี้ และมุมที่ส่วนโค้ง จะมีความสัมพันธ์กันก็ต่อเมื่อมุมสองมุมนี้เป็นมุม นะคะที่เกิด แล้วมีส่วนโค้งเนี่ย ของวงกลมรองรับโดยเป็นส่วนโค้งเดียวกัน นะคะจะเห็นว่ามุมสองมุมนี้มีส่วนโค้งตัวนี้รองรับอยู่นะคะเป็นส่วนโค้งเดียวกันนะคะมีขนาดส่วนโค้งที่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ มุม ที่จุดศูนย์กลางนะคะจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุม ในส่วนโค้ง นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูการพิสูจน์ทฤษฎีตัวนี้ของเขานะคะว่าเขาจะอธิบายว่ายังไง ทฤษฎีพวกนี้เขาได้พิสูจน์มาแล้วนะคะนักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะพิสูจน์ว่า ให้ AO ตัวนี้ รัศมี2ตัวนี้ นะคะเป็นรัศมีของวงกลมมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะคะต่อมามุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมนะคะ มุม CAO นะคะแล้วก็มุม ACO นะคะสามเหลี่ยมตัวนี้เขาล่างขึ้นมานะคือสามเหลี่ยมตัวนี้ นะคะ เขาบอกว่า นักเรียนจะเห็นว่าเส้นสองเส้นนี้ มันเป็นรัศมี นะคะ มีขนาดเท่ากัน ทำให้สามเหลี่ยมตัวนี้ ACO เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ซึ่งจะมีมุมที่ฐาน มีขนาดเท่ากัน นะคะ พอมารูปสามเหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่งล่ะ รูปสามเหลี่ยม BOC ตัวนี้ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกัน เพราะอะไร เพราะมันเป็น ด้านนี้ก็เป็นรัศมีเหมือนกัน ด้านนี้ก็เป็นรัศมีเช่นเดียวกันนะคะทำให้มุมที่ฐานตัวนี้ มีขนาดเท่ากัน เมื่อมุมสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ ก็จะได้ว่ามุมยอดตัวนี้ สองฝั่งนี้ ย่อมมีขนาดเท่ากันด้วย นะคะ ดังนั้นนะคะ เขาจึงเป็นที่มาของการที่จะมาบอกว่า มุม ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมมุมนี้ มีขนาดเป็น2เท่า เขาจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มุมนี้เป็น2เท่า ของมุมในส่วนโค้ง ของวงกลมนะคะ ซึ่งการพิสูจน์นะคะ มีการเขียนอย่างละเอียดไว้อยู่แล้วเนาะ ในตารางตัวนี้ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ นะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราสอบเราจะได้กลับมาอ่านได้เนาะ เราคงจำทั้งหมดไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยว จำทฤษฎีตัวนี้ได้แล้วเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่าของมุมที่ มีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยเส้นโค้งเดียวกัน นะนี่คือทฤษฎีบทที่2ที่เราจะเรียน กันในวันนี้นะคะเราครูจะให้ดูตัวอย่างเนาะเราครูจะลองพาทำ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะคะ ตัวอย่างที่1ของเราตัวนี้ เขาบอกว่า ให้ มุม ACB ACB อยู่ตรงไหน ACB นะคะ ก็คือมุมตัวนี้นั่นเอง มีขนาดเป็นเท่าไหร่ มีขนาด 50 องศา ตัวนี้โจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จงพิสูจน์ว่า OAB มีขนาดเท่ากับ 40 องศา ก็ไม่ยาก OAB OAB คือตรงไหน OAB คือมุมตัวนี้ นะคะที่เขาต้องการให้เราหาว่ามุมตัวนี้มีขนาดเป็นเท่าไหร่ นะคะ วิธีการ เริ่มเลยข้อที่1นะคะ ที่ครูเขียนเมื่อกี้ มุมอะไรนะมุม OAB OAB อ๋อต้องเป็นมุมตัวนี้เนาะโอเคครูเขียนผิดนะคะโอเคลบก่อนOAB คือมุมตัวนี้นะคะมุมตัวนี้ให้พิสูจน์ว่าตรงนี้มีขนาดเป็น40องศาจริงหรือเปล่านะ โอเคเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะมาพิสูจน์กัน ก็จะได้ว่าข้อที่1นะคะ มุม A O B AOB อยู่ไหน AOB คือ มุมที่จุดศูนย์กลาง มีขนาดเท่ากับ 2 เท่า ของมุม A C B นะคะ เหตุผล เราก็ใส่เหตุผลให้เขา เหตุผลก็คือตามทฤษฎีบทที่2เมื่อกี้เลยนะคะ มุม ที่ จุดศูนย์กลาง ของ วงกลม มีขนาด เป็น2เท่า ของ มุม ใน ส่วนโค้ง ของวงกลม ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นะคะ ก็จะเหตุผลยาวนิดนึงเนาะหรือเอาทฤษฎีบทที่2ลงมาวางนั่นเองนะคะในข้อที่1ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ทำอย่างไร นะคะ ข้อที่2เขาก็จะบอกว่า A O B เท่ากับ2คูณอยู่กับ50เท่ากับ150ตัวนี้มาจากไหนนะคะนักเรียน50ตัวนี้ มาจากตรงนี้ค่ะที่เขากำหนดให้ โจทย์เขาบอกว่า ACB มีขนาดเท่ากับ50องศา ตรงนี้ของเรา คือ50องศาเอามาจากโจทย์นะคะดังนั้นมุม AOB มีขนาดเท่ากับ100องศา นะคะอันนี้เราก็ให้เหตุผลเลยว่าจากข้อที่1นะคะ ทีนี้ต่อมา เราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนว่าตรงนี้เป็น100องศา ทีนี้อะไรต่อข้อที่3มองเห็นหรือยัง เส้นตัวนี้ นะคะ ส่วนของเส้นตรง AO นะคะและส่วนของเส้นตรง OB เรียกว่าเส้นอะไรนะ เรียกว่าเส้นรัศมีนะคะแสดงว่า สองด้านนี้เป็นยังไงคะ ต้องมีความยาวเท่ากันนะเราก็เอามาลงนะคะ ส่วนของเส้นตรง AO เท่ากับส่วนของเส้นตรง BO นะคะเหตุผลก็คือ รัศมี นะคะ ทีนี้ยังไง สามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านเท่ากัน สามเหลี่ยมที่มีแขนตัวนี้ เท่ากันเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรนะ เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะคะ ข้อที่4ก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม AOB เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้า จั่ว นะคะเหตุผลก็คือ จากข้อที่3 ทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้หมายความว่ายังไง ไหนครูมาล่างตรงนี้นะคะ ครูขอมาเขียนตรงนี้ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคุณสมบัติของเขา เมื่อสองฝั่งนี้เท่ากัน มุมที่ฐาน จะต้องมีขนาดเท่ากันด้วย ทีนี้รูปที่เราได้มานะคะ AOB ของเราที่เราได้มาตรงนี้เป็น 100 นะคะ ผลรวม ของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องเป็น 180 องศาใช่ไหม ตัวนี้เป็น 100 ละ นะคะ มุมตัวนี้เป็น 100 องศาละ 2 ตัวนี้ต้องเท่ากัน 3 มุมรวมกันต้องได้ 180 นะ มีแล้ว 100 แสดงว่า 2 มุมนี้รวมกันต้องได้ 80 องศานะคะ ทีนี้ 2 มุมนี้ต้องเท่ากัน ดังนั้นมันเป็น 40 องศาแล้ว เรามาเขียนอธิบายให้เขาให้เข้าใจกัน นะคะ ข้อที่ 5 ก็จะได้ว่า มุม AOB บวกมุม OAB บวกกับมุม ABO เท่ากับ 180 องศานะคะ ใส่เหตุผลให้เขาให้ไว้ให้เรียบร้อย เหตุผลคือ ผล รวม มุม ภายใน รูป สามเหลี่ยม นะคะ ครูขอ เลื่อน หาพื้นที่ว่าง นะคะครูขอเขียนตรงนี้แล้วกัน มาข้อที่ 6 ถัดมาครูเขียนต่อเลยนะคะ ก็จะได้ว่า AOB ของเราเป็น 100 องศาเนาะ บวกกับ x บวก x เท่ากับ 180 องศา แล้วจากนั้นก็จะได้ว่า ข้อที่ 7 100 องศาบวก 2x เท่ากับ 180 องศา นะคะ 100 ย้ายไปอะไรดี ย้ายไปลบเนาะ นะ ย้ายไปลบ นะคะ ก็จะได้ถัดมาก็จะเป็น 2x เท่ากับ 180 องศาลบ 100 200 2x เท่ากับ 80 องศา x เดียว 2 คูณอยู่กับ x ย้าย 2 ไปหาร นะคะ หารด้วย 2 x เท่ากับ 80 องศาหาร 2 ก็เหลือ 40 องศา นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า ดังนั้น มุมที่โจทย์ต้องการให้หาคือมุมอะไรนะ มุม OAB นะคะ ดังนั้น OAB เท่ากับ 40 องศา โอเคเนาะ ไม่ยากเกินไปเนาะ เดี๋ยวครูให้ เวลานักเรียนจด คนไหนที่จดไม่ทันนะคะ สามารถ หยุดวิดีโอนะคะ หยุดวิดีโอแล้วก็ เลื่อนกลับไป จดได้ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนดู สักพักหนึ่งก่อน นะคะ แต่ต่อไปเดี๋ยวครูจะพาทำตัวอย่างข้อต่อไป น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละเนาะนะคะ ถ้าจดไม่ทันเราก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย เล่นถัดไป นะคะ ต่อมาครูจะพามาดูตัวนี้ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 เมื่อกี้ที่ครูไม่ได้พาหานะคะ ในข้อนี้ของตัวอย่างที่ 2 ตัวนี้นะคะ ในนี้จะมีวิธีการหาอยู่แล้วนะคะ นักเรียนอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนักเรียนก็จดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะลองมาพาทำตัวอย่างที่ 3 ดูเนาะ ตัวอย่างที่ 3 ของเราตรงนี้ นะคะ พื้นที่น่าจะพอไหมเนี่ย น่าจะพอ ตัวนี้ เราคำนวณเลย ไม่ต้องพิสูจน์ละ นะคะ ไม่ต้องให้เหตุผล เดี๋ยวเราจะคำนวณกันเลยนะคะ จากรูปจงหาค่า x นะคะ หาค่า x จะเห็นได้ว่า มันมีมุม2มุมปรากฏเนาะ มุมแรกตัวนี้ที่ครูขีด นะคะ มุม x ตัวนี้เรียกว่ามุมในส่วนโค้งเนาะ ตรงนี้มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ทฤษฎีบทที่2ที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้ เพิ่งพูดมาบอกว่าไงนะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้งที่รองรับ ด้วยส่วนโค้ง เดียวกัน นะคะ ดังนั้นเราก็เอาทฤษฎีตัวนั้นมาจับเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นก็จะได้ว่า จาก ทฤษฎีบทนะคะทฤษฎีบทสามารถเขียนย่อได้ทบ.2 นะคะ จะ ได้ว่า มุม A O B เท่ากับ 2 เท่าของมุม A C B นะคะ AOB เป็นเท่าไหร่นะคะจากรูปที่เขาให้มาก็จะเห็นชัดแล้วจากรูปตรงนี้ นะคะเขาบอกว่า AOB เป็น 70 องศา แทนค่าลงเข้าไปนะคะ 70 องศา เท่ากับ 2 ตัวนี้เราไม่ทราบค่า ACB เรายังไม่ทราบก็แทนด้วย x ก่อนนะคะ ทีนี้ก็คำนวณเลยนะนักเรียน 2 คูณอยู่กับ x ก็ได้เท่าไหร่ ได้ 2x นะคะ 2 คูณอยู่ย้ายมาหาร ก็จะเป็น 70 องศาหารด้วย 2 เท่ากับ x นะคะ 70 หารด้วย 2 ก็เหลือ 35 องศาเท่ากับ x ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของเราตัวนี้ได้ออกมาเรียบร้อย นะคะ ทันเนาะ <laughs> ค่อยๆจดไปนะคะถ้าจดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่ 4 ของเราต่อนะคะ จากรูปจงหาค่า x นะคะตรงนี้ ไม่ได้ให้ตัวเลขมา แต่ให้สัญลักษณ์มา สัญลักษณ์แบบนี้ก็คืออะไรคะ มุมฉากนั่นเองนะคะแสดงว่าตัวนี้ มีค่าเป็นกี่องศา มุมฉากกี่องศาคะ90 องศานั่นเอง นะคะ จาก x จะเป็นเท่าไหร่ ไม่ยากเนาะ ทฤษฎีเราเรียนมาแล้วนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็น2เท่าของมุม ในส่วนโค้ง นะคะ เนี่ยมันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันดังนั้นตัวนี้เป็น2เท่าของตัวนี้ นะคะ คำนวณหาได้เลยคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ก็ จาก ทฤษฎีบทที่2นะคะ จะได้ว่า A O B เท่ากับ 2 เท่าของ A C B นะคะ 90 องศาเท่ากับ 2 เท่า ยังไม่ทราบให้เป็น x ก่อนนะคะ ให้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น x ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยนะคะ 2 คูณอยู่ย้ายมาหารก็จะเป็น 90 องศาส่วนด้วย 2 เท่ากับ x x เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 90 หาร 2 45 องศานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเนาะ ไม่ยากแต่ก็อาจจะไม่ง่าย <laughs> ต้องลองดูผสมผสานกันไปนะคะทีนี้วันนี้ครูจะลองให้นักเรียนทำดูคร่าวๆนะคะ จะให้ลองทำสัก 2 อันก่อนนะคะ